ยายสิล้างเห็ดแกงเด้อนี่เด้อ พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเห็ดปวก ดอกใหญ่คักใหญ่แน่ เห็ดออก ขย้อนมันฮ้อนดอก มันเห็ดปวกตาบอยู่ อีนางงับ จักบ่ฮู้นำเขา
ออกกินว่าเฒ่าละ
เขาเว้าก่อน ข่อยเว้าก่อน ป๊าด ออกแต่ว่าเฒ่าแล้ว พี่น้องเอ้ย เห็ดหน้ามุมหน้าเมา อันนี้เห็ดโกดัง เห็ดหน้าขาว อันนี้เห็ดหาด อันนี้เห็ดหาด อันนี้เห็ดหน้ากอ เห็ดกอตัวนี้ อันนี้เห็ดหน้าแหล่ อันนี้หน้าขาว เอาเห็ดปวกก็ได้น้อยดอกแท้ เห็ดปวกได้น้อยดอก นี่หน้าขาว เอาแช่น้ำก่อนค่อยสิล้าง ป๊าด เบิ่งเห็ดหน้ากอ ป๊าด ดอกนี้มันสิล้างได้คุณแม่เฒ่าแล้ว อันนี้เห็ดปวก เอาอันนี้ออกก่อนนี่ เอ้ย เบิ่ง อันนี้ก็เห็ดปวก
มันดอกออกเต็ม
เฒ่าแล้วตัวนี้เนาะ อันนี้เห็ดขาว อันนี้เห็ดปวก
ซ้ำนี่เห็ดปวกดอกบานเดี๋ยวไปเห็ดผาบาน
อันนี้ก็เห็ดปวก นี่ มื้อแลงมากินนำกันเด้อ เอฟซีเอ้ย สิล้างเห็ดแกงแลงตัวนี้ ป๊าด บ่ได้หลายปานใดใส่เนาะ อันนี้เห็ดหาดพุ้นน่ะ เห็นบ่ เหลืองอุ้ยหุย
หลายผลเห็ดหาด
อันนี้เห็ดมันปู
เอาไปเก็บ
โอ้ย ทำบ่ได้หลายๆ แต่เห็ดมันปูนี่ ฮะ นี่เห็ดกอ หน้าแหล่ หน้าแหล่ หน้าขาว อันนี้เห็ดกอ อันนี้เห็ดกอเฒ่าเอาบ่ได้ อันนี้เห็ดปวกเฒ่าเอาได้อยู่ ได้บ่หลายตัวนี้ ได้แกง
แกงหนึ่ง
แกงหนึ่งละ
ฮ้อนคักฮ้อนแน่ เอ้ย เบิ่ง
ไปกาดอื่นเนี่ยเด้อ เอา ไปบ่
ไป
ผู้ล่ะ เอ้ย
ไปซื้อไข่
เบิ่งขาเห็ดปวก
โอ้ย ได้
อันนี้ขี้กระเดียน
เอาก็มาแกง
อันนี้ก็เห็ดปวกดอกน้อย เอาล้างก่อนบัดนี้ เอาใส่อีก ล้างสองน้ำพุ้นแล้วนี่ ล้างสองเทื่อ เห็ดหน้าแหล่ คือล้างสองเทื่อพุ้นนี่นี่ ก็สิแกงได้ โอ้ย ดอกนี้เอาได้กี่เฒ่าคือเฒ่าแท้
เฒ่าก็เอาแล้วเห็ดปวกอะ
เห็ดปวกตัวนี้ เฒ่าเก่าแท้